เฮ้ย
เฮ้ย
ไงล่ะ
อะไรวะเนี่ย
ถามได้อะไรก็น้ำภาษาและเสนียดนะสิ
เฮ้ย
อะไร
จะทำอะไรแม่ฉันฮะแม่ฉันแก่ขนาดนี้ยังทำลงอีกเหรอ
ไอ้ตุ้ม นี่ไอ้หน้าด้านแกรีบกลับไปซะฮะก่อนที่ฉันจะเรียกชาวบ้านแถวนี้มาลุมประชาทัณฑ์แก
พวกคนใช้ คนใช้ก็อยู่ส่วนคนใช้เลยวะจะมาเสนอเรื่องของเจ้านายทำไม โอ้ขี้ข้าเลย
โอ้โหพูดจางี้ขอเท้าฟาดปากกันที
รอแล้ว
อย่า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 
คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่คุณใหญ่
มีเรื่องอะไร
คุณใหญ่
โดนนะ
คุณใหญ่
อะไรกัน ปองพล เมื่อวานไม่เข็ดเลยไง ยังมีหน้ามาที่นี่
ทำไมพวกสอนเรื่องของคนอื่นมันเยอะจังวะ
ผมว่า คุณกลับไปดีกว่า อย่าให้ผมโทรแจ้งตำรวจเลย
นี่เป็นแค่เพื่อนบ้านไม่ใช่เหรอวะ ทำไมชอบทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเอง อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะเว้ย ว่าคุณคิดยังไงกับคุณใหญ่
ผมจะคิดยังไงมันไม่สำคัญ มันสำคัญตรงที่ว่าตอนนี้คุณใหญ่ก็เสียใจมากพอแล้วที่เจอคนเร็วๆอย่างคุณน่ะ
ถึงผมจะเลว แต่เขาก็รักผมเว้ย เขาไม่รักคนอย่างคุณหรอก หลบไป คุณใหญ่ครับ
อย่า เฮ้ย
คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่ออกมาเจอผมหน่อยครับคุณใหญ่
นี่คุณ
พี่พล พี่พล มาอีกทำไมเนี่ย
เลิกส่งเสียงดังได้แล้ว ไม่งั้นผมจะโทรเรียกตำรวจจริง
ๆหน้าด้านหน้าทนยิงไล่ก็ไม่ไปแม่ฝากหน่อยเอาเรียกตัวช่วยก่อน
ไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มรีบมานะ
คุณยายคุณยายคุณยายได้ยินผมไหมคุณยาย
คุณหยุดเสียงดังไง
คุณยายครับคุณยายคุณยาย เฮ้ย คุณยาย
เฮ้ย
หลบไป
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าอุ้ย
คุณยาย คุณใหญ่ครับ
มาทำไมอีก
คุณใหญ่ครับ ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆคุณใหญ่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
นี่ สร้อยก็บอกให้เขากลับไปตั้งหลายทีแล้วนะคะแต่เขาไม่ฟังค่ะคุณใหญ่
คุณปองพลคะใหญ่ไม่อยากฟังคำโกหกแก้ตัวจากคนอย่างคุณอีก กลับไปเถอะค่ะ
โถคุณใหญ่ ผมเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วจริงๆนะครับ
ไหนล่ะ หลักฐานว่าเลิกกันจริงอ่ะ
ใช่นี่แกโกหกใช่ไหมฮะ
คุณใหญ่อย่าไปฟังค่ะเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
คุณใหญ่ครับเฮ้ยคุณใหญ่
คุณใหญ่นะเว้ย
คุณใหญ่
ปล่อยไง
เฮ้ย คุณใหญ่ครับ ผมจะไม่ไปไหนจนกว่าคุณใหญ่จะให้อภัยผม นะครับ
ยังมีหน้ามาหาใหญ่อีกเหรอ
คุณพ่อ
ท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่เคยมีเจตนาจะหลอกท่านประธานกับคุณใหญ่เลยนะครับ
คุณกลับไปซะ ก่อนที่ผมจะให้ตำรวจมาลากตัวคุณออกไป
ยังยังนิ่งอยู่อีกคุณท่านพูดขนาดนี้แล้วยังไม่ไปอีกต้องไป ไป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 
ไป
ไปเดี๋ยวกวาดลงท่อเลย
ยกโทษให้ผมนะคุณใหญ่เดี๋ยวผมโทรหานะเฮ้ย
เอาหัวประตูจะพัง
เดี๋ยวผมโทรหานะครับ คุณใหญ่เดี๋ยวผมโทรมานะ
ไม่ต้องโทรไปชิวชิวชิว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ มันไปแล้ว
ใช่ว่า มันต้องย้อนกลับมาหาคุณใหญ่อีกแน่ๆค่ะ
ใหญ่ไม่อยากเจอเขาแล้วค่ะ
พ่อเข้าใจนะ งั้นพ่อว่า ใหญ่ไปหาที่พักใจสักพักหนึ่งดีไหมลูก
คุณท่านครับ ตุ่มขอเสนอเป็นที่บ้านสวนดีไหมครับ
อืมก็ดีเหมือนกันนะไปอยู่กับธรรมชาติ เพื่อใหญ่จะได้สบายใจขึ้นนะ
แล้วงานที่บริษัทล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกทางเนี้ยพ่อจะให้หินดูแลแทน ใหญ่ไปเดี๋ยวนะ จะได้สบายใจขึ้นนะ
งั้น ผมขออนุญาตไปเป็นเพื่อนคุณใหญ่นะครับ จะได้ช่วยดูแลคุณใหญ่ด้วย
BUGABOOINTER